ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันที่ 3เนาะครับเนาะวันอังคารที่3มกราคม 2566เนาะครับเนาะ ครับ เอาเป็นไดน้อปีใหม่ FC พากันม่วนซื่นกันบ่น้อ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มมื้อนี้พามาติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ พ่อเซียนอุดร ครับเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้พ่อแต้มแล้วเนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าก็จับบ่หลายหางดอก FC ก็มีตกกันตัวรองคือเก่าของเพิ่นนั่นล่ะงวดก่อนก็เข้าตัวรองนะครับ เด้อ669เนาะครับเนาะ ใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นอยู่ดอก ไปเข้าตัวรองเพิ่น69ครับ งวดวันที่17มกราคม 2566เลขเด่น พ่อเซียนอุดรนะครับเนาะ บน บนพอเราให้4ตัวเดียวครับ FC โอ้คือจะคักเนาะพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ4ตัวเดียว พ่อจับคู่ไม่มีตัวใดครับ FC จับคู่บนมี04 14 94 ปานนี้ มันจะมีตัวกัน นะครับแล้วตัวนี้กัน กันมี73 83ครับ เดี๋ยวเตรียมเขียน เลข3ตัวนำก่อนครับอยู่ที่พอเราให้เลข3ตัวมานำ1 0 4 2 0 4 9 0 4โอ้สมาเน้น04บ่พอนี่ วันนี้ตกกันคือเก่าครับ กัน
ลูกสาวข่อยถามข้าวเจ้าอยู่มันอยู่เมืองนอกมันติดตามเลขเจ้าตลอด
ครับ
มันว่า
<laughs> กันมี
มันเสีย มันว่ามันเอาแนวทางมันเจ้าอยู่นะมันเลยว่าสิอันนั้น
ครับ 173 183นี่คือตัวกันเนาะครับเนาะ ตัวเด่นของพ่อมันจะเด่นมาให้ นะครับ 04ส่วนตัวร่องอีกเพิ่นให้ตัวนี้นะครับเนาะนี่ ตัวกันนี่เพิ่นเน้นที่73นะครับ แต่ว่า83เฮามักเข้าเก่านำก็ได้ ส่วนเลข3ตัว นี่ครับ ตัวเน้นเพิ่น บนเน้น0 04 14เนาะครับเนาะตัวบนเน้นเฮามักเฮาเก่าเด้อครับเด้อ FC นี่ ครับ ครับ FC เข้าใจเนาะครับเนาะ เพิ่นเน้นที่04 14บน มาในส่วนล่าง ล่าง 0 0กับ2ครับ FC จับคู่ล่างมี50 60 32 62 92ครับ บัดนี้ส่วนตัวเน้นเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นเน้นให้ที่50 92แต่ว่าส่วนตัวบ่เน้นเฮามักเฮาตัวใดเฮาก็เอาเนาะครับ FC เนาะ ครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะพ่อแต้มเขียนใกล้กันเดี๋ยวก็จะพอเข้าใจอยู่ดอก ตกกันเดี๋ยวพ่อแต้มทบทวนทีหนึงเนาะครับเนาะบนพอเราให้4ตัวเดียวครับ FC ครับจับคู่04 14 94 3หางตกกันก็มี73 83เน้นที่04 14นะครับเนาะส่วนตัวกันเน้นที่73เลข3ตัวพอแล้วก็เน้นให้104 204ครับตัวบนเน้นเฮามักเฮากับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะส่วนล่างครับ ล่าง0กับ2จับคู่50 60 32 62 92เน้นที่50กับ92เนาะครับเนาะของพ่อเซียนอุดรนะครับ เอาจังได๋พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวสักมือหนึ่งดึงพ่อกันเนาะพ่อเนาะ ครับนี่ครับ พ่อให้มา เซียนอุดรเนาะครับเนาะนี่ครับบน4จับคู่04 14 94ตัวกัน73 83ส่วนเลข3ตัวกัน104 204 904ตัวกันกัน173 183เนาะครับเนาะล่าง0กับ2จับคู่50 60 32 62 92นี่ครับที่ผมส่งมาให้พ่อแต้มเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณพ่ออีกทีนึงนะครับเด้อ ขอให้สุขๆมันๆกันเนาะขอให้เขาปังๆครึ่งงวดที่ ก่อนนะครับเนาะ นี่ครับแคปหน้าจอครับผม พ่อเซียนอุดร ครับสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อตลอดปี 2566 นะครับเนาะก็ถือว่างวดนี้เป็นงวดแรก ของปี 66 นะครับเนาะขอให้โชคให้มัน ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อมักตัวใดเฮาก็นำไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล ติดไม้ติดมือไว้คนละใบสองใบเนาะครับเนาะเพื่อเป็นจังโศกจังบุญ กัน ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดหนึ่งพ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้โศกๆมันๆกันทุกคนนะครับเนาะครับสวัสดีครับผม